ผู้คนเหมือนในการ์ตูนเลยที่เราจะเห็นแบบผู้ชายใส่สูทเพราะว่านี่เป็นหน้าหนาวใช่ปะที่ผู้ชายใส่สูทคลุมยาวๆอะแบบนั้นเลยแล้วคนแน่นมากคือจำชื่อเมืองไม่ได้แต่ว่าตอนนั้นไปเล่นหิมะคือตรงนั้นนะเขาสอนแบบสอนพวกสเก็ตบอร์ดสโนว์บอร์ดอะไรเงี้ยที่แบบเล่นกับ
อืมอืมอืม
อ่าอ่าอ่า
หิมะเราชอบถ่ายรูปที่สุดก็คือตรงแถวแถวปราสาทโอซาก้าแต่ว่าระหว่างทางเดินระหว่างแบบตรงรถไฟอะไปถึงตัวปราสาทอะเดินประมาณเกือบเกือบหนึ่งกิโล
อืม อืม
เอ เอส ที แอลสวัสดีค่ะพวกเราสาวสาว
สวัสดีค่ะ พวกเราสาว
เอส ที แอล
สวัสดีค่ะคาร่าค่ะ
จีนี่ค่ะ
พิงค์ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราทั้งสามคนเนี่ยจะมาพูดเรื่องการไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกของพิงค์นั่นเอง
เห็นบอกว่าเป็นทริปในฝันของพี่พิงค์เลยไปเที่ยวญี่ปุ่น
ใช่แล้วมันเป็นประเทศในฝันของเราเลย
มันต้องมีอะไรแซ่บๆแน่ๆนะคะทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะคะไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
ครั้งเนี้ยพิงไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นการไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกในชีวิตเลย
แล้วก่อนที่เราไปกับหลังที่เราไปอะความรู้สึกแบบ feeling มันต่างกันไหมที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกแรกที่เราไปอ่ะเราเข้าใจว่าญี่ปุ่นอ่ะจะเหมือนแบบในอนิเมะ
อืม
เพราะว่าเราเป็นแบบ
ยังไงยังไงเอาอย่างนี้ยังไง
สาวอนิเมะ
เราเป็นสาวอนิเมะเราคิดว่าแบบเฮ้ยมันจะมีความแบบในใจตอนแรกนะคิดว่าเทคโนโลยีเขาจะล้ำกว่านี้นิดนึงพอไปถึงจริงอ่ะเขามีความ
อืม
manual ค่อนข้างเยอะอารมณ์แบบเวลาตั๋วเขาจะใช้ตั๋วกระดาษ
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
อ่าเขาจะคีปพวกอะไรที่มันแบบ
ใช
ที่มันดูน่ารักน่ารัก่อืม
traditional เป็นวัฒนธรรมเป็น culture ของเขาไว้
เขาเป็นตั๋วกระดาษแต่กระดาษเขาอะสามารถใช้ได้หลายครั้ง
เฮ้ย
อารมณ์แบบสอดปุ๊บเราก็ต้องเก็บกระดาษนั้นไว้นะถ้าเราไม่เก็บอะเราต้องจ่ายเงินใหม่นะ
เป็น feel เหมือนคล้ายๆรถไฟอย่างนี้เหรอเป็น
ใช
feel อย่างนั้น่ปะ
ประเทศไทยคือหายไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> คนไทยทำหาย
มันเป็นกระดาษมัน
แต่คือเขาเก็บดีใช่ปะ
เก็บดีเฮ้ยมันแพงนะ
เท่าไหร่
อ๋อตอนนั้นประมาณสองหมื่นห้าพันเยนอะมันเป็นตั๋วประมาณว่าไปทั่วเหมือนแบบทั่วเขตของเขาอะมันก็จะไปหลายๆเมืองเล็กๆได้อะไรเงี้ย
อืม อืม เอาแล้วยังไงต่อ
ก็คือแบบพอไปซื้อมาใช่ไหมเราก็ใช้แรกๆเราก็หลงแกคือรถไฟเขาเยอะมากเขามี
หลงด้วย
เจ อาร์ มีสายในเมืองใช่ไหมแล้วบางอันอะมันใช้ด้วยกันไม่ได้
อืมอืมอืม
โอ้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันใช้ด้วยกันได้หรือไม่
มันจะ
สีเหรอ
ได้อะ
มันมีแอปแอปของ
อ่
อ๋อ
ญี่ปุ่นใช่ไหมเราจะมีแอปแล้วก็บอกว่าเนี่ยเราซื้อตั๋ว
า
เจ อาร์ East West ไว้สมมตินะ
อืม
แล้วอีกตั๋วเนี้ยอะไรได้บ้างไปตรงไหนได้บ้างถ้ามันต้องจ่ายเงินเพิ่มเขาก็จะเขียนเลยว่าคุณต้องจ่ายเพิ่มเท่านี้เยน
อืม อืม
โห
แล้วแบบว่าบรรยากาศผู้คนอาหารอะไรเงี้ยมันเหมือนที่เราคิดไว้ไหม
ผู้คนเหมือนในการ์ตูนเลยที่เราจะเห็นแบบผู้ชายใส่สูทเพราะว่านี่เป็นหน้าหนาวใช่ปะที่ผู้ชายใส่สูทคลุมยาวๆอะแบบนั้นเลยแล้วคนแน่นมาก
อืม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  คือแบบว่าที่ไปเนี่ยคนไทยเยอะไหม
เยอะไปเซฮายคนไทยด้วยพี่คนไทยใช่ไหมคะใช่ค่ะ
เฮ้ยแต่ก็คือช่วงก่อนเนี่ยคือไปญี่ปุ่นเพื่อนแบบไปอาทิตย์เว้นอาทิตย์อาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยนะคนไปเยอะมากคือทุกอาทิตย์ต้องมีคนไปญี่ปุ่น
มัน ยิ่งมันอั้นช่วงที่เขาแบบว่าปิดประเทศอะโอ้โหพอแบบเปิดปุ๊บแบบมันแบบ
อ่าใช่ทุกคนแบบพุ่งเข้าไปเลย
มีคนไป จะบอกว่าไปอะไปช่วงเดียวกับพี่สาวตัวเองไปด้วยแต่ไปคนละเมือง
อืม
อ้าวแล้วแล้วพี่พิงไปเที่ยวเมืองไหนมาเอ่ย
ไปโอซาก้า
อ่ะ
อืมโอซาก้า
เดี๋ยวให้เล่าว่าการไปโอซาก้าเนี่ยมันเป็นยังไงมันแบบว่าม่วนไหมอะไรอย่างงี้อ่ะ
อืมม่วนไหม
ตอนที่ไปโอซาก้าคือด้วยความที่แบบประเทศไทยอะเนาะเวลาเราไปถึงนู่นนี่นั่นใช่ไหมมันจะเดินไม่เยอะแต่ตอนอยู่ญี่ปุ่นอะเดินทั้งวัน
อืม อืม อากาศมันดีไงใช่ไหมหนาวไหม
หนาวหนาวมาก
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะหนาวใช่ไหม
อืม
ก็ก็ดีกว่าร้อน
เออถ้าประเทศถ้าประบ้านเราอ่ะคือร้อนมากใครจะเดินอ่ะมันแบบมัน
ก็ดีเหรอ แค่ออกไปก็ละลายแล้วอะ
มันเอือด
หนาวจนแบบว่าสั่นอะมีความใส่เสื้อทั้งหมดสามชั้น
แล้วตอนที่พิงไปมันกี่องศาประมาณ
หิมะตกปะ
เออไม่เมืองที่ไปไม่หิมะไม่มีหิมะหิมะไม่ได้
เออ
อืม
ตกช่วงที่ไปไม่ได้ตกแต่หลังจากที่เรากลับมาอาทิตย์สองอาทิตย์อะหิมะตก
เอา
เอา
โอเห็นหิมะเลย
อดหิมะ
แต่ว่าไปเล่นหิมะมา
อ๋อเออเออที่พิงไปเล่นอันนั้นน่ะเล่าเล่าเรื่องนั้นก่อนที่พิงไป
อ๋ออ๋อ
คือจำชื่อเมืองไม่ได้แต่ว่าตอนนั้นไปเล่นหิมะคือตรงนั้นนะเขาสอนแบบสอนพวกสเก็ตบอร์ดสโนว์บอร์ดอะไรเงี้ยที่แบบเล่นกับหิมะแต่ว่าเราไม่ลงเรียนเพราะว่ามันตกประมาณตกคนละประมาณเกือบเกือบสองหมื่นเยนเลย
อ่าอ่าอ่า สองหมื่นเยนคือเท่าไหร่ไทย
อืมตีเป็น
เอ่อ
ตี
ไทยตีเป็นเงินไทย
ตีเป็นไทยเหรอสองหมื่นเยนประมาณเกือบเกือบประมาณหกพันบาทต่อคน
อืม
ลาก่อนจ้า
และแล้วมันคือแค่ครึ่งวันหกพันบาท
แพงอยู่นะแรงอยู่นะ อ๋อคือเขาให้เล่นทั้งวันครึ่งวัน
ใช่ครึ่งวันนี่คือหกพันบาทแบบรวมค่าเรียนด้วยเพราะ
<laughs> เก็บตังค์
อ๋อค่าเรียน
ว่าถ้าเราไม่ได้แบบไม่ได้เรียนมาก่อนอะเราไปเล่นไม่ได้ผิดกฎ
อ่าใช่เขาไม่ให้เล่น
ใช่อันตรายด้วยแล้วหิมะเย็นมาก
อ๋อ
<laughs> กลับมาแทบเป็นไข้
แล้วคิดถึงไหมหิมะ
<laughs> ชอบฉันจะไปปั้นตุ๊กตาหิมะอีกรอบหนึ่ง
สำหรับคนที่ไม่เคยไปญี่ปุ่นมาก่อนเลยอ่ะพิงค์อะ recommend ที่ไหนว่าแบบว่าต้องไปนะที่นี่คือแบบว่าห้ามพลาด
อ่าถ้าเป็นเมืองที่ไปอ่ะคือเมืองโอซาก้าใช่ไหมเราชอบถ่ายรูปที่สุดก็คือตรงแถวแถวปราสาทโอซาก้าแต่ว่าระหว่างทางเดินระหว่างแบบตรงรถไฟอ่ะไปถึงตัวปราสาทอ่ะเดินประมาณเกือบเกือบหนึ่งกิโล
อืม อืม ไกลอยู่นะ
คือไกลแต่ว่าตอนที่เราไปมันหนาวมากใช่ไหมมันก็เดินเรื่อยๆแล้ว
อืมอืม
เราจะไม่ค่อยรู้สึกเว้ยเข้าใจ feel อยู่
คือแบบ ใช่ แล้วแบบเราไปมันเป็นฤดูหนาวกิ่งไม้อะมันจะเป็นเหมือนแบบกิ่งไม้แห้งอารมณ์แบบฤดูผลัดใบอะ
อืมอืมอืม
เหงาเหงา
เออเออ
เหงา
อะ
เออ
เงาแล้วก็มีลมเย็นๆแล้วก็ถ่ายรูปแล้วแบบระหว่างทางแบบกึ่งกลางอะเดินไปปุ๊บใช่ไหมมันจะมีแบบสตาร์บัคมีร้านกาแฟ
เออ อืม
อ๋อ
อะไรเงี้ย
แล้วเขาทำให้มันเป็นธีมเดียวกับปราสาทปะหรือว่าแบบ
มันมีความแบบคล้ายๆมีความแบบย้อนยุคหน่อย
อืมอืม มีแบบลิงก์กันอะไรแบบนี้แบบเป็นแบบฟิล์ม
เซเว่นย้อนยุคเหรอ
เออแล้วแบบเขาไม่มีแบบว่ารถรับส่งอะไรอย่างนี้หรอไม่มี
ไม่มันมีรถกอล์ฟอยู่แต่ว่าไม่มั่นใจว่าจุดรถกอล์ฟอยู่ตรงไหน
เออเออ
แล้วก็รถกอล์ฟเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนที่แบบสูงอายุหน่อยอะไรเงี้ย
อืม อ๋อถ้าเป็นบ้านเราอ่ะต้องมีพี่วินนะอยู่ตรง
<laughs> หนึ่งกิโลก็ต้องพี่วินค่ะ
โอ้ยแต่ไม่ค่อยเห็นวินมอไซค์เท่าไหร่นะ
ส่วนใหญ่เออที่นู่นมีไหม
แทบไม่มีเลยปะมีแต่ขับส่งของ
ส่วนมาก
ก็จะนั่งบัสป่ะกับกับรถรถเออ
มีแต่
ส่วนมากเขาจะเป็นรถไฟมากกว่าเพราะรถไฟเยอะมากแล้วคือแบบถ้าสมมติว่าอะรถไฟเส้นเดียวกันใช่ปะเรานั่งอยู่ตรงนี้ปกติเรานั่ง
รถไฟ
บี ที เอส ใช่ไหมมันก็คือจะไปทางเดียวกันหมดใช่ปะ
อืมอืมอืม
แต่อันเนี้ยป้ายเดียวอะคนละเวลาคือไปคนละที่นะ
แรงมาก
ป้ายเดียวกันอะคนละเวลามันจะไปคนละเส้นนะ
อ๋อถึงเขาถึงให้ดูแอปไงว่าเวลานี้ตอน
อ๋อ
ใช
ไหนตอนนี้
เราไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนไปเป็นเส้น
่ ใช
แรงมาก
ไหนใช่ไห่ ม
ที่เขาชอบบอกว่าถ้าไปญี่ปุ่นอ่ะหลงอ่ะ
ไม่ไม่ค่อยหลงถ้าสมมติว่าไม่ใช่ตัวที่แบบว่ารถเขาบอกว่าเออรถเสียรถที่แบบไอ้นั่นอะเพราะว่าแอปดูง่าย
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขาทันสมัย
แอปพลิเคชันมีประโยชน์
เขาเขียนเวลาบอกเป๊ะเลยนะว่าเนี่ยมาถึงเวลานี้แล้วถ้าสมมติว่าบอกว่ารถเนี่ยมันเริ่ม delay เขาก็จะมีเขียนไฮไลท์สีเหลืองว่า delay
ดีเลยแล้วตอนที่พิงไปเนี่ยได้ข่าวว่าไปญี่ปุ่นนี่ต้องเสียทรัพย์เยอะมากแล้วไปละลายทรัพย์ที่ไหนเอ่ย
อ่ามันจะเป็นเหมือนโซนอะเราจำชื่อโซนไม่ได้น้องมีอยู่สามโซนติดกันเลยคือมันเดินทะลุกันได้หมดเลยในโอซาก้า
อืม
อืม
ก็คือแบบเป็นร้านค้าอย่างเดียวเลย
เป็นตลาดเหรอหรือเป็นอะไร
มันเป็นเหมือน อารมณ์เหมือนกึ่งถนนคนเดินอะ
อ่
อ่
อารมณ์เหมือนเรา
า
า
เดินอยู่ในสยามอะใช่ไหมแล้วก็จะแบบว่ามีร้านค้าขนาบสองข้างทางแล้วมีหลายร้านเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารเสื้อผ้าหรือกระเป๋า
อืม
อะไรเงี้ย
แล้วอันนี้มันเป็นย่านแบบนักท่องเที่ยวหรือว่าคนพื้นเมืองเขาก็ไป
เป็นทั้งนักท่องเที่ยวและคนพื้นเมืองก็ไป
กับวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแบบไปเดินซื้อของกันอ่า
ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นแบบเป็นตึกห้างด้วยแล้วก็เป็นแบบว่าโซนร้อนด้วย
อ่า
แล้วคนที่นั่นอ่ะส่วนใหญ่เวลาเขาไปช้อปปิ้งเนี่ยเขาจะซื้ออะไรแบบ item ที่เขาแบบเห็นหลายๆคนต้องซื้ออ่ะ
ถ้าคนที่นั่นซื้อส่วนมากเนี่ยจะเป็น skincare เพราะว่าเรารู้จักญี่ปุ่นใช่ไหมเขาก็จะดังพวก skincare พวกวิตามินอาหารเสริมอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเราแบบเดินผ่านอ่ะมันจะเป็นเหมือนร้านแบบ free tax จ้า
อ่าอ่า
อ
ไม่เสียภาษี
อ่า
ืมอารมณ์ดิวตี้ฟรี
มันจะแบบมีเยอะมากใช่แล้วก็แบบคนก็จะแห่เข้าไปซื้อแบบไม่ว่าสกินแคร์ใช
เชิญเชิญ เชิญเชิญมามามาลอง
่ เราก็เข้าทุกร้านเหมือนกัน
แล้วคอล่าก็สงสัยอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าในญี่ปุ่นอ่ะเราจะชอบเห็นในข่าวในสารคดีใช่ป่ะที่คนเขาแบบแต่งชุดแบบแฟชั่นจ๋าๆมองเหมือนคอสเพลย์ด้วยอะไรด้วยเขาก็จะมีเป็นแนวของเขาไปตอนเราไปญี่ปุ่นเราเจอบ้างไหมเอ่ย
เออ แฟชั่นจัดจ้าน อืม
ตอนไปญี่ปุ่นน่ะเราไม่ได้เจอคนแต่งคอสเพลย์เพราะว่าโซนที่เราไปอ่ะเราก็ไปโซนที่เขาแบบเป็นพวกอนิเมะแล้วนะแต่ว่าเราไม่ได้เจอคนแต่งแบบเต็มๆเหมือนที่
อืม
อ่า
โตเกียวอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าโซนที่เราไปตรงตลาดกลางคืนอ่ะถามว่ามันมีคนที่แต่งตัวจ๋าๆไหมก็มีแบบใส่บูทใส่ mini skirt อะไรเงี้ยขนฟูๆอย่างเงี้ยมันก็มี
อืม อืม ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือว่าทั้งคู่เลย
ส่วนมากเป็นผู้หญิง
อืมเขาแต่งประมาณไหนพิงค์แบบว่าการแต่งตัวเขาผมเขาจะเป็นแบบสีสีเหมือนอนิเมะไหมหรือว่าก็แบบว่าน้ำตาลดำ
อืม
ถ้าที่เห็นตอนเนี้ยนะที่เห็นแบบตามท่องเที่ยวอ่ะจะเป็นผมแบบทั่วไปแบบเป็นสีธรรมชาติ
สุภาพ
สีสุภาพใช
อ่า
่ แต่ว่าเขาจะฮิตใส่รองเท้าบูท
อืมเพราะมันหนาวไง
มันหนาวด้วยแหละหน้าหนาวอ่ะเออ
มันหนาวแต่ใส่ mini skirt นะกระโปรงสั้นๆอ่ะ
ไม่ไม่เกี่ยวขาเราไม่เกี่ยวตอนตอนเขาเราไปเกาหลีขาก็ไม่เกี่ยวไม่รู้สึกไม่มีความรู้สึกใดๆจะโชว์ขาทำไม
อ๋อ เน้นความสวย
เออใช
เห็นสว่ย
แล้วแบบการแต่งหน้า makeup ของเขาเนี่ยจัดจ้านเหมือนเกาหลีไหมเหมือนคลิปที่แล้วที่เขาล่าทำอ่ะเออเหมือนไหม
อืม แนวเดียวกันหรือเปล่า
อืม
ที่ญี่ปุ่นอะแต่งหน้าอารมณ์แบบใสๆตื่นมาแล้วหน้าสดและสวยธรรมชาติจะไม่ได้แต่งหน้าจัดเหมือนเน้นแบบบำรุงผิวมากกว่า
อื ม
เป็น feel แบบว่าสีเป็นนมแบบว่าโทน natural โทน warm ๆแบบว่าเหมือนไม่ได้แต่งแบบนี้ใช่ไหม
สีมันจะคล้ายๆแบบเนี้ย
อ่า
อารมณ์แบบคิ้วๆหน่อยอันนี้ก็คือใช้มาเหมือนกันนะ
อ่า อารมณ์แบบตื่นเช้ามาแล้วแบบเอ้ยสวยธรรมชาติเลยแต่งหน้าตั้งแต่ตอนนอนแล้ว
ใช่แบรนด์นี้ทุกคนเนี่ย แบรนด์เนี้ยใครๆก็รู้จักรู้จักไหม
อ่า cat make นะคะ can make หรือเปล่า can make
ใช่แคนเม อ่าให้พิงค์นะคะแนะนำนะคะของเครื่องสำอางที่พิงค์ชอบที่มาจากประเทศญี่ปุ่นว่าพิงค์อ่ะชอบตัวไหนบ้างใช้ประจำอะไรยังไง
อ่าของอันดับหนึ่งนะเราต้องบอกเลยว่าเราโดนป้ายยาจากสองคนนี้ตั้งแต่อยู่ไทยนะคะแต่ว่าเราไปได้ซื้อมาจากญี่ปุ่น
อุ้ย
<laughs> เราไปซื้อมาจากญี่ปุ่นอันนี้ไม่ได้ซื้อที่ไทยอันนี้ซื้อที่ญี่ปุ่น
อุ้ย มันคือ
ทั้งสองคนป้ายยา
มันคืออินไอใช่ไหม
คุณคุณไหมคะ
ใช่
คุณคุณไหมคะ
อันนี้นะคะคือเครื่องสำอางไดโซะที่ถูกแล้วดีมากเนาะ
ใช่
ใช่
ในไทยก็มีขาย
ใช่ทุกคนไปตาม
ตอนไปสอยมานี่ราคาเท่าไหร่
ตีไปว่าประมาณยี่สิบสามสิบบาทนะคะ
อ๋อก็คือของเรามัน <laughs> ของเราหกสิบบาทก็
สิบบาท
หกสิบบาทก็คือถูกแล้วแต่ของเขาอะคือถูกยิ่งกว่า
ก็คือโดนป้ายยามาสองคนไงเนี่ยพิงลองสีลองดีดีดี
แต่มันดีจริงๆนะอันเนี้ยคือมันกันน้ำกันเหงื่อแบบน้ำตรงน้ำตาอะไรคือไม่หลุดไม่ดำไม่แพนด้าเลย
เออมันดี เนี่ยวันนี้ก็ใส่มา แล้วมันลื่นด้วยมันใช้
อืม
ใช่พอเราใช้เสร็จปุ๊บเราก็เลยไปตามหาที่ญี่ปุ่นแทน
ง่าย โอ้โหไปไกลเหมือนกันนะไปญี่ปุ่น
เว้ยแต่มันถูกไง
แล้วมี item ตัวไหนอีกที่พิงแบบอยากไปคอมเมนต์เพื่อนๆว่าต้องโดนนะคะ
item ที่แบบว่าชอบมานานแล้วตั้งแต่สมัยเรียนนะของอันนี้เลยมีสองตัวนะคะจริงๆมีสามตัวแต่พิงหาอีกตัวหนึ่งไม่เจอนะอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นแบบไฮ
โอ้
ไฮ
ไล
อ่
ไลท์
ท์ใช
าก็มีครบเลยมี
่
contour มีแก้มมีไฮไลท์เป็นแท่ง
ใช่ เพราะว่าสมัยเรียนใช่ปะเราก็แบบอยากแต่งหน้าแบบไม่ให้อาจารย์จับได้ <laughs> เคยแต่งไหม
อ่า เนียนเนียนเคยแปะคอนเทอร์
แล้วอันเนี้ยคือมันใช้ง่ายแล้วมันก็ราคาแบบว่าน่ารักมากตัวนี้
ราคาจับต้องได้
ใช่
แต่งหน้าแบบใสๆไปเรียนได้ไม่มีใครรู้หรอกตื่นมาสวยธรรมชาติ
เออ
แล้วก็มาสรุปนะคะว่าประทับใจอะไรในประเทศญี่ปุ่นนะคะทางด้านของพิงค์จะเป็นคนที่เคยไปแล้วแต่ว่าของจินนี่กับคอล่าเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่เคยไปแต่ว่าชื่นชอบอะไรในญี่ปุ่นนะคะพิงค์ก่อนเริ่มเลย
ส่วนตัวนะคะชอบวัฒนธรรมหลายๆอย่างของคนญี่ปุ่นมากอ่ะสมมติว่าเราเป็นต่างชาติใช่ไหมแล้วเราไปแบบไปเซเว่นอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเขาก็พูดอังกฤษไม่ได้หรอกถ้าเอาตามความจริงอะแต่เขาก็พยายามที่จะแบบ
อืม อืม สื่อสาร
สื่อสารกับเรา
ดูดีเนาะ
เออเขาพยายามจะเข้าใจเราคือแบบมีภาษามือบ้างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบด้วยความแบบเออเราก็ไม่เข้าใจัภาษาญี่ปุ่นอะ
อืมเขาน่าร ก แล้วมีอะไรที่เราชอบอีกไหมแบบว่าจัดเต็มมาเลย
ชอบ skincare กับชอบอาหาร
อื
อ่
เพราะว่าส่วนตั
ม
า
วคือเป็นคนชอบญี่ปุ่นอยู่แล้ว แล้วก็ skincare เงี้ยใครๆก็รู้ว่า skincare ญี่ปุ่นคือดีมาก
ธรรมชาติล้วนๆนะของญี่ปุ่นใช่ปะเขาค่อนข้างจะเคร่งเรื่องของ
ใช่
เออใช่
สกินแคร์ธรรมชาติ
เขาชอบแบบอะไรที่แบบอนุรักษ์วัฒนธรรมหรือว่าอนุรักษ์แบบว่าพวกแบบธรรมชาติเออแบบนั้นอ่ะ
ของใช้เหมือนแบบของ local อะไรพวกเนี้ยเขา
ใช่
ใช
ค่อนข้างที่จะเชิดชูใช่ไหม
่ถูกต้องเลย เก่งไหม
มีเขารู้ดูดี
ต่อไปคอล่าคอล่าก่อน
ของคอล่าเหรอที่คอล่าคอล่าอยากไปญี่ปุ่นนะจริงๆอ่ะแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้ไปเลยแต่ก็คือเห็นญี่ปุ่นผ่านพวกสื่อต่างๆใช่รู้สึก
อินเทอร์เน็ต ว่าชอบอะไรอยากทำไมอยากไป
รู้สึกว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่น่าสนใจอ่ะมันดูแบบทุกอย่างมันคือ
อืม
original ของเขาอ่ะแล้วก็แบบพวกอนิเมะอะไรเงี้ยคอล่าก็เป็นสาวอนิเมะเหมือนกัน
เรามีเพื่อนแล้ว
ก็อยากไปอยากรู้ว่าญี่ปุ่นเขาเป็นยังไงบ้างเรื่องของแบบอนิเมะแล้วก็เรื่องผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
อยากเห็นคอล่าคอร์สอ่ะ
คอสเหรอคอสเพลย์เหรอ
ใช่แล้ว
เคยอยากลองคอสเหมือนกันนะแต่ก็แบบกล้าๆกลัว
เราก็อยาก
เราเคยคอสเป็นโลลิต้าด้วย
ๆใช่เหรอเฮ้ยแต่พี่จีนเหมาะอยู่นะแบบสายโลลิต้า
จริงเหรอ ยังมีรูปอยู่ไหม
มี
ขึ้นรูปได้ไหม
อุ้ยอุ้ยขึ้นรูปได้ไหม
อยากเห็น
ตอนนั้นไปงาน Japan Expo ที่เซ็นทรัลเวิลด์
อู้
สีชมพู
งานใหญ่ด้วย
สมัย
ยังมีชุดอยู่ไหมคะ
มี
เอาเอารูปขึ้นได้ไหมอ่ะ โอเค
ได้ค่ะแปะรูปค่ะ
ทีมงานแปะรูป
ของจินนี่นะคะชอบญี่ปุ่นคือวัฒนธรรมเหมือนกันคือเขาแบบมีความน่ารักอบอุ่นแล้วก็เพื่อนแบบเป็นคนญี่ปุ่นก็คือแบบมารยาทดีมาก nice มากแล้วก็อาหารอะชอบมากแบบพวกซูซงซูชิอะไรอย่างเงี้ยแล้วขนมขนมอะมันเลิศแล้วเครื่องสำอางก็ดีแบบเพื่อนที่พิงพูดอะ
จริง
skincare คือดีมากมันเหมาะกับผิวเอเชียเว้ยแบบว่าเออใช่
อ่าใช่
มันเหมาะกับพวกเราแล้วมันก็ราคาแบบว่าน่ารั จับต้องได้อะแบบเลิศทุกอย่างก็คือ perfect
แต่พอเอาเข้าไทยราคาก็แอบแรงอยู่นะแบบคิดว่าไปซื้อที่ญี่ปุ่นมันน่าจะแบบ
ใช่แบบแรง ใช่
cheap กว่านิดนึง
ในเมื่อมีเพื่อนเนี่ยมีเพื่อนรับหิ้วด้วยไหมคะแบบอะไรนะแท็กฟรี
<laughs> ไปหิ้วกับเพื่อนที่จีนแล้วกันนะตอนนี้
แท็กฟรีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการแชร์ประสบการณ์การไปเที่ยวญี่ปุ่นของพิงค์นั่นเอง
ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ให้พวกเรานะคะ ถ้าอยากให้พวกเรารีวิวหรือทำอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันค่ะ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกวิดีโอแล้วก็เพจ Starlight ของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้พวกเราไปก่อนนะ
บ๊ายบาย